อื
อื
ม
ม
เอา
ไม่ไม่ได้แล้วพอแล้วเอาแค่นี้แหละลูก
ตักเองไม่ได้
เฮ้ยพี่เจโตพอจะตักเองได้แล้วเหรอต้องอีกแป๊บนึง
อีกแป๊บนึง
อีกแป๊บนึง
ตอนนี้พี่เจเพิ่งสองขวบเองจ้ะ
เดี๋ยวไปโรงเรียนเราก็ได้ตัก
ไม่ใช่เด็กห้าขวบนะจ๊ะ
อืม
เดี๋ยวก็กิน คน
ใช
เดี๋ยวก็กินทุกคนเลย
่ กินทุกคนเลยเหรอ
อร่อยไหมคะ
ไอติมอร่อยมาก
มันอร่อยอย่างนั้นเลยเหรอ
ได้เลย
เด็กหลงตาควายยังอยู่
บราโว
เย้
อยู่ในห้อง
ให้ป้าชิมคำหนึ่งดิ
กินพี่เสร็จเสร็จแล้ว
ไม่ได้เหรอ
ยังยังไม่ได้หยิบ
ได้ไหม
เราก็แทนดีดาโดชี
น้ำใส่ให้เลย ยังไม่ได้หยิบน้ำเลย
ภาษาอะไรลูก
อ๋อช่างยังไม่ไป
ใช่
งั้นให้หนูไปล้างก่อน
อ้า
มีไหมเดี๋ยวค่อย
ว อร่อยไหม
กินแล้วกินน้ำด้วยนะจ๊ะ
อร่อยไหม
ใช่
อร่อยครับ
ฮะ ทำไงเลย
อืมเดี๋ยวมันจี๊ดนะ
เดี๋ยวมันหมดเร็วนะ
อืม
เราค่อยๆกินจี๊ด
จิ๊ดจิ๊ด
จี๊ดจี๊ดเลยนะชอบมากจริงๆ คราวหน้าตอนนี้ซื้อมานะรสสตรอเบอรี่นะ
เอาเอาสีดำ
ฮะ ไอติม
<laughs> สีดำรสอะไร
เอา
เอาอะไรเลย
เอา
อันนี้มันสีแดงนะ
เอาราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่เออ
เอาไอติม
ไอติมอะไรนะรสอะไร
เอา เชอรี่
เชอร์รี่
อ้าว
มีเหรอ
อันนี้สอะไร
นี่สตรอเบอรี่นะ
ไม่เอา
ไม่เอานี่เหรอ หมายถึงว่าที่บ้านเรามีแล้วเราไม่เอารสนี้ใช่ไหมเอารสอื่นใช่ปะ
แต่พี่จะเอารสอะไรนะ
เอาตรงนี้
เอารสนี้รสนี้เรียกว่ารสสตรอเบอรี่ลูก
สตรอเบอรี่
เฮ้ย
อ่ะตอนเย็นต้องกินข้าวดีว่าได้รางวัลแล้วเนี่ย
บ๊อบแบะ เอาดินสอหัก
อ๋อ
ใช
ป๊อ่แป๊ะเหรอลูกมันคือป๊อแป๊ะเหรอครับ มันเรื่องมันเป็นยังไงครับอันเนี้ยป๊อแป๊ะ
มีอันนี้ด้วยมีห้องป๊าป๊าอันนี้ด้วย
อ๋อห้องป๊อป๊ามันชื่อเรื่องอะไรนะ
ไก่
ไก่เหรอ
มีหมูด้วย
อ๋อมีหมูด้วย
มีนี้ด้วยป๊าแป๊ะ
อ๋อป๊อแป๊ะด้วย
อืม
อยู่กับไก่
แล้วก็มี
อ๋อแล้วป๊อแป๊ะมันทำยังไงอะป๊อแป๊ะมันเป็นยังไงลูก
อืม
ป๊อแป๊ะมันเป็นไง
ใจดีเขาเขาดินสอหัก
อื
ดินสอหักเอ้าทำไมเขาดินสอหักล่ะ
ม
เขาโยนทิ้ง
โอ้โยนทิ้งดินสอมันเลยค่ะ
อืมใช้ไม่รู้คุณค่าใช่ไหมคะ
อ๋อมันไม่มันไม่ดีใช่ไหม
ใช่ เทวดาจึง
คนแคระก็ร้องไห้ยังไง
โอ้เพราะว่าเขาโยนใช่ไหม
ไหนพูด ไหนพูดครับให้ประเด็นฟังไหม
คุยครับ
อืม
ครับแหก
<laughs> อ่ะสุดท้ายแล้ว
<laughs> อ่าบราโว เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า
จะเอาอีก
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำแล้ว
แต่มันมีดุแต่มันมีดุ
ใช่เดี๋ยวมาพี่ดู
เกินแล้วเกินแล้ว